เมืองอัฐิสูงค่า พัฒนาไม่หยุดยั้ง ถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ลูกหลานญาติพี่น้องเพียงหยิบมือถือโทรเข้าเบอร์ประจำช่องอัฐิ เพื่อพูดคุยกับคนตาย จะมีแสงไฟกระพริบที่ช่องอัฐินั้น เพื่อเป็นการเจรจาพูดคุยไปในตัว สามารถวิดีโอคอลพูดคุยได้แบบเห็นภาพ สามารถโทรสั่งอาหารเครื่องดื่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถโทรสั่งให้ทำรายการต่างๆได้ทั้งหมด ไหว้ตรุษจีน ไหว้ศาสตร์จีน เทศกาลทุกเทศกาล ไหว้ผ่านมือถือทั่วโลก การพัฒนาที่ไม่มีขีดจำกัด สำหรับคนที่เรารักที่จากไป เมืองอัฐิสูงค่า ดูแลปลอดภัย ใส่ใจบริการด้วยความอบอุ่น ทุกมุมโลก ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา